กลับออกมา
อื
เขามีรายได้ของเขาไหมทุกเดือน
ม ค่ะ
เขาทำได้หรือยัง
สรุปก็คือในธุรกิจเครือข่าย
นะครับ
อันดับหนึ่งเลยของธุรกิจเครือข่ายก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์
แน่นอนครับ
ค่ะแล้วโมรินดานี่ มีผลิตภัณฑ์อะไรที่ที่น่าสนใจ
เอ่อจริงๆเราเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดังมาแล้วทั่วโลก
ค่ะ
นะครับก็คือตาฮิเตียนโนนิ
นี่คือดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่ใช่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนนั้นมียอดขายใกล้เคียงกับโคคาโคล่ามาก
อื
นะครับสมัยนั้นเนี่ยโคคาโคล่า
ม
สองขวด
ค่ะ
ต่อหนึ่งวินาทีที่โคคาโคล่าถูกส่งตรงถึงมือผู้บริโภค
ก็คือใกล้เคียงกับโคคาโคล่า
แล้วนึกสภาพราคาโคคาโคล่าดู
<laughs> ค่ะ
นะครับสามสิบกว่าบาทสี่สิบกว่าบาทถ้าเป็นขวดใหญ่
ค่ะ
ในขณะที่ตาฮิเตียนโนนี่ขวดละพันห้า
อืม
มียอดขาย หนึ่งจุดเจ็ด วินาทีต่อหนึ่งขวดที่บริโภคซื้อไปใช้
ก็แสดงว่าความนิยมชมชอบของตัวผลิตภัณฑ์อย่างตัวโนนี้นี่ก็คือทำให้คนนี้รู้จักได้เยอะแล้วก็เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับนักธุรกิจที่เข้ามาด้วย
ใช่ครับแน่นอนแน่นอนนะครับเอ่อเราจะล้อเล่นกันเสมอในในในธุรกิจเราก็คือ
อืมอืม ค่ะ
จะให้ คุณหมอหรือใครก็ได้เอาไปถึงยังไงผู้บริโภคก็จะกลับมาซื้อซ้ำอยู่ดี
ค่ะ อืมอันนี้คือกลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งหรือเปล่าคะ
คือจริงๆไม่ใช่กลยุทธ์ครับ Product มันทำงานได้ด้วยตัวเอง
อืมแล้วหลังจากโนนี้เข้ามาเป็นตัวแรกของของบริษัทแล้วแล้วต่อมาเป็นตัวไหนบ้างคะ
นะครับ ครับ เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆจริงๆตาฮิเตียนโนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แต่ว่าข้อดีของตาฮิเตียนโนนี้เนี่ยเขามี lab research ที่เขามีราคาที่สูงมาก
อืม
เขามี lab research ที่ราคาเป็นหลักหมื่นล้าน
ค่ะ อือหือ
อยู่ที่ Provo Utah ซึ่งเขาทำงานวิจัยของเขาตลอดเวลาเขาพยายามวิจัยสินค้าออกมาทุกสองปี
อืม
พัฒนาสินค้าตัวเดิมนี่แหละครับ
ค่ะ
ให้ดีขึ้นไปอีก
อื
นะครับหลังจากนั้นเมื่อปีที่แล้ว
ม ค่ะ
เราก็ออกผลิตภัณฑ์ที่เป็น Max ขึ้นมา
รู้สึกตัวนี้นี่จะได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับคนรุ่นใหม่นี่ค่อนข้างจะรู้จัก
มากครับมาก ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เขาทำงานก็คือเขาเข้าไปช่วยร่างกาย clean up
ค่ะ อ๋อ
detox ไปถึงอนุมูลเซลล์นะ
อื
นะครับ
ม
และทำงานได้ดีขึ้นมากขนาดนั้น
แล้วได้ข่าวมาว่าทางบริษัทมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี่ตัวไหนคะ
ผลิตภัณฑ์อีก อีกสาม สามตัวที่เตรียมจะเปิดตัวนะครับตอนนี้ตอนเราจะเข้ามาสองตัวแต่เราเตรียมที่จะเข้าแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
Sugar Stop กับ Rapid Fills
อื
นะครับตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่จะบล็อกช่วยบล็อกน้ำตาล
ม ค่ะ
ไม่ให้เข้าสู่ในกระแสเลือดปริมาณมากเกินไปเพราะว่าน้ำตาลถ้าเข้าสู่ในกระแสเลือดปริมาณมากเกินไปก็จะเกิด
อืม
การเผาไหม้และเกิด toxin เกิดสารพิษนะครับที่เราเรียกอนุมูลอิสระทั้งหลายแหล่นะครับตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วย
อืม ค่ะ อื ม ก็โมรินดาถือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าน่าสนใจนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปทำตลาดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับนักธุรกิจได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่
ย้อนกลับไปนิดนึงในการทำงานค่ะแน่นอนเลยเรื่องการทำงานมันจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหา ในการในการที่จะทำธุรกิจนี่แหละค่ะ
ครับ
อุปสรรคปัญหาของคุณน็อตนี่มีอะไรบ้างแล้วคุณน็อตมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ยังไงคะ
โอเคครับ จริงๆจริงๆผมว่าธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยมันมีอุปสรรคหมดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีธุรกิจไหนเลยในโลกที่ไม่มีอุปสรรค แต่แต่อย่างผมเนี่ยเวลาผมทำงาน ผมจะมองว่าอุปสรรคเนี่ยคือประสบการณ์
อืม
คือคำตอบที่ผมต้องตอบให้ทีมงานตลอดเวลา
ค่ะ
ฉะนั้นมันไม่ผมไม่ผมไม่เคยเรียกมันว่าอุปสรรคมากกว่า ผมเรียกมันว่าปัญหาที่ต้องแก้
อืม
แก้ไปสู่ประสบการณ์มากกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคุณแก้ปัญหาได้หนึ่งปัญหา คุณจะแก้ประสบการณ์ คุณจะมีประสบการณ์เพิ่มอีกหนึ่งประสบการณ์ทันที
ค่ะ
นะครับ
เอาประสบการณ์เอาประสบการณ์มาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณน็อตมีทีมงานที่ตั้งแต่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่หนึ่งคนตอนนี้มีทีมงานทั้งหมดนี่กี่สายงานแล้วรวมไปกี่คนแล้วคะเนี่ย
จริงๆ ตอนนี้สายงานของผมมีทั้งหมดเนี่ยห้าสายงาน
ค่ะ
นะครับ มีอยู่ สิบเจ็ดประอ๋อสิบแปด ประเทศละ
โอ้โห
นะครับ
ถือว่าเยอะ
ก็หลัก
อือหือ
หมื่นคนเหมือนกัน
ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องจำนวนเลยค่ะแล้วเงินรายได้รายได้นี่เริ่มจับเงินล้านนี่ตั้งแต่ช่วงไหนหลังจากที่เข้ามาทำธุรกิจแล้วเนี่ย
นะครับ ผมจับเงินล้านตั้งแต่ผมอายุยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ใช่ครับ
ตอนนี้นี่พอจะบอกอายุปัจจุบันได้ไหมคะเนี่ย
ตอนนี้สามสิบแปด แล้วครับ
อุ้ยยังถือว่ายังอายุยังน้อยอยู่นะคะเนี่ยยังไม่มาก
ใช่ใช่สิบสี่ ปีที่แล้วครับ
แล้วได้ข่าวว่าเกษียณแล้ว
จริงๆผมเกษียณมาหกปีแล้ว
โอ้โห
นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ทำคือจริงๆอย่างที่ผมบอกคือพอระบบเราแน่น
ค่ะ
ระบบเราสร้างคนได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
คนข้างล่างเกษียณได้เหมือนเรา
อืม
คนข้างล่างเขาทำงานแล้วเขามีรายวัน
ค่ะ
ที่เขาออกไปแล้วเขามีรายได้มีผลกำไรทุกวัน
ค่ะ
เราก็อยู่ได้
อ
นะครับ นั่นืคือระบบที่หลายๆคนจะพยายามทำเสมอคือคนก๊อปปี้คน
ม อืม
แต่คุณทำยังไงล่ะ
ค่ะ
ผลลัพธ์จุดข้างล่างสุดขององค์กรคุณทำได้เหมือนคุณที่อยู่ข้างบนหรือเปล่า
นั่นก็คือเราต้องเป็นต้องเป็นต้นแบบหรือเปล่าคะ
ผมลงไปทำงานให้เห็นเลยว่างั้นเถอะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ปั้นเป็นองค์กรแล้วผมผมจะเป็นนักเครือข่ายที่ผมจะไม่ทำฟังก์ชันไม่ทำสัมมนา ผมจะเป็นนักเครือข่ายที่ลงไปปั้นบุคคลต่อบุคคลเลย
อืม อื
แล้วโคลนนิ่งผมเข้าไปแล้วทำงานให้เห็น
ม ก็เหมือนคนก๊อปปี้คนอย่างที่บอก
ผมทำงานให้ดูเลย
ค่ะ
นั่นแหละครับ
แล้วเรากล้าการันตีไหมคะว่าคนที่จะมาทำงานร่วมกับเราเนี่ยภายในระยะเวลาเท่าไหร่เขาจะประสบความสำเร็จแน่นอน
ผมให้หนึ่งปี
ภายในหนึ่งปี
ผมให้หนึ่งปี
อืมค่ะแล้วหลังจากที่เราสร้างทีมสร้างทีมงานมาร่วมนี่แล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ในส่วนของการที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างสร้างรายได้แล้วก็สร้างเราที่เมื่อกี้คุณน็อตบอกว่าเรื่องการ
ครับ
motivate นี่ มีความสำคัญไหมเหมือนกับคุณน็อตบอกว่ายัง
คืออย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคนเข้าใจธุรกิจแล้ว คนเข้าใจโครงสร้างธุรกิจแล้ว แล้วคนเข้าใจว่าเขาทำธุรกิจนี้ได้จริงหรือเปล่า เราไม่ต้องใช้การ motivate สำหรับเขาเลย
อืม
นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าเขาต้องทำยังไง
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะการทำธุรกิจนี้นะคะส่วนใหญ่การ
ครับ
motivate ก็เรียกว่ามีความสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจนี้พอสมควรเลยแต่สำหรับคุณน็อตนี่มองว่าการ
ใช่
motivate นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งสำคัญ
ผมว่า motivate เป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจผมมากกว่า
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกผมอาจจะไม่ใช่นักสร้างแรงบันดาลใจ แต่ผมเป็นนักปฏิบัติ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นผมไปทำให้องค์กรเห็น ผมไปสร้างรายได้ให้เขาเห็น ทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น
อืม
ขายให้เขาดู
ค่ะ
นะครับ recruit ให้เห็น สร้างให้เห็น ทำ ทำ home meeting ให้ดู และ copy แบบนี้ครับลงไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือ
ค่ะ อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมทำมากกว่า
ค่ะ มีหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วมีการตั้งเป้าหมายสำหรับตัวเองไว้ยังไงบ้างนับจากนี้คะ
เอ่อ จริงๆผมตั้งเป้าหมายไว้ส่วนหนึ่งนะครับ หลังที่ ผมได้ทดลองระบบผมมา หก ปีละ
ค่ะ
และผมมั่นใจแล้วว่าระบบผมเกษียณได้
อืม
นะครับ ฉะนั้นพอเรามั่นใจด้วยความที่เราทำแล้วเราเกษียณได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยเรามี Product ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับ ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่า Return ง่ายกว่าเดิม ลูกค้าใช้แล้วติดใจ
ค่ะ
นะครับ กลับมาถามว่า เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็เป็น Product ที่ถูกยอมรับไปทั่วโลกเหมือนเดิม คือกลับมาอีกก็บูมอีก พอพัฒนาสินค้าใหม่ก็บูมอีกนะครับ
อ่า ค่ะ
ผมก็เลยมองว่าธุรกิจง่ายขึ้น ผมตั้งเป้าหมายว่ายังไง
ค่ะ
เอ่อ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมทำแล้ว
อืม
นะครับ ก็คงจะน่าจะเป็นแค่ สอง ปีสุดท้าย
อืม
นะครับ ที่จะทำ
ค่ะ
เพราะว่าผมกะว่าผมจะปั้นอีกแค่ สายงานรอบนี้
อืม
ที่จะเดินเข้ามาร่วมกับผมเนี่ย ที่ตอนนี้มีแล้ว
ค่ะ อืม
ให้เขาเกษียณ เหมือนกับสายงานเดิมที่ผมเคยสร้างให้เกษียณไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
รอบนี้อีกรอบหนึ่งก็คงจะ
ค่ะ
จบแล้ว
แล้วคุณน็อตคิดว่าคนที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายค่ะเขาจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง คุณสมบัติอะไรที่จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้บ้าง
อ่ะถ้าถามผมนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมีอยู่ ไม่กี่ประเด็นนะครับ หนึ่ง คุณต้องเข้าใจธุรกิจก่อน
ค่ะ
คุณต้องมี คุณต้องอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณ มองความฝันเป็นหลักว่าคุณอยากจะเป็นอะไร
อืม
แต่คุณต้องมีหัวใจเป็นนักธุรกิจจริงๆก่อน
ค่ะ
เพราะถ้าคุณมีหัวใจเป็นนักธุรกิจแล้ว คุณเข้าใจโครงสร้างธุรกิจ คุณเป็นนักเรียนที่ดี คุณศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเอง และตั้งใจแค่นี้คุณก็เป็นนักธุรกิจในเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่นัก ฟังแล้วคล้อยตาม
อืม
นะครับ ถ้าคุณเป็นนักคล้อยตาม คุณไม่มีสิทธิ์ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เลย คุณต้องเป็นนักพัฒนาศึกษาวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับ แล้วแยกแยะเป็นระหว่าง motivate กับความจริง
อื อืม
เพราะถ้าคุณทำตรงนี้เป็น แล้วคุณจะเห็นภาพความจริงแล้วคุณจะพัฒนาได้
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยคุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะทำให้รู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายนี่เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะทำไม่ยากนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับเป้าหมายแล้วก็เรื่องแรงบันดาลใจ
ผมต้องเรียนว่าธุรกิจเครือข่ายง่ายมาก
ค่ะ
ง่ายกว่าธุรกิจในโลกเพราะคุณไม่ต้องลงทุนแล้วคุณไม่มีความเสี่ยง
อ่าค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะเสียดายมากเลยเวลาในวันนี้น้อยมากเลยนะคะแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณน็อตมากค่ะที่ให้ให้เกียรตินะคะมาพูดถึงแนวโน้มธุรกิจนะคะแล้วก็วิธีการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเวลาคลับเงินล้านได้หมดลงแล้วค่ะและพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ